อาหารที่หากินได้ทุกที่ แต่ไม่ใช่ทุกที่จะอร่อยเหมือนร้านนี้ป้าเล็กข้าวมันไก่เป็นร้านเบอร์หนึ่งในย่านท่าดินแดง เป็นร้านที่อร่อยระดับต้นๆของประเทศก็ว่าได้ เป็นร้านที่ใครมาทานแล้วจะติดใจ เป็นร้านที่มีเสน่ห์มีอะไรครบขนาดไหน มาตามมาครับ
เมนูของที่ร้านก็จะมีข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดข้าวมันคอหมูย่างค่ะผสมได้รวมกันได้ค่ะแล้วก็มีไก่ตัวขายค่ะไก่ที่ร้านเป็นไก่ตอนนะคะที่ตั้งร้านอยู่ตลาดท่าดินแดงนะคะเลยท่าดินแดงซอย9มาหน่อยอยู่ข้างเซเว่นเลยค่ะ
เข้ามานั่งในร้านเนี่ยกลิ่นข้าวมันไก่หอมมาก แล้วเป็นร้านที่มีความพิเศษคือมีข้าวมันไก่แน่นอนละ มีไก่ทอดที่เป็น option เสริมเป็นผู้ช่วยพระเอก และเด็ดสุดคือมีข้าวคอหมูย่าง ซึ่ง ไม่มีที่ไหนมีเหมือนที่นี่ ไก่ฟูฟูนุ่มๆ ดูแล้วน่าทานมากครับ เราจะมาเริ่มต้นชิมกันเลย นี่คือน้ำจิ้ม ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าเครื่องครบข้นมาก จานนี้เป็นจานรวม 3 อย่างนะครับ ราคา 60 บาทสำหรับใครที่อยากจะสั่งแยกข้าวมันไก่จานหนึ่ง45 บาท ไก่ต้มไก่ทอดราคาเท่ากัน ถ้าเป็นข้าวมันคอหมูย่างจะเริ่มต้นที่ 50 บาท หอมมากครับ นั่งอยู่ตรงนี้หอม คำแรกร้านดังในย่าน ข้าวดี ข้าวเนี่ยหอมเลย แล้วเรียงเม็ดสวย มีความนุ่มในตัว ไก่เนี่ยดีเลิศ คอหมูย่างครับ จะมีกี่ครั้งที่จะได้ทานข้าวมันคอหมูย่าง ในร้านอร่อย หมูย่างดี ดีมากด้วย หอมเลย แล้วพอมาทานคู่กับข้าวมันที่พิถีพิถันในการปรุงทำให้ข้าวมันคอหมูย่างร้านป้าเล็กเยี่ยม เราจะมาชิมไก่ทอดกันครับ กรอบนุ่มหอม รสชาติดี อร่อยมาก มาเนี่ยรักพี่เสียดายน้องสั่งรวม 3 อย่างได้ จานนี้ราคา 60 บาทเท่านั้น ต้มได้ดีครับ ใสๆเชงๆ ไม่มัน แล้วก็มีฟักชิ้นใหญ่ๆ อันนี้ความชอบเลย หลายๆที่ให้หั่นฟักแบบวิญญาณ ที่นี่หั่นให้ชิ้นเต็มปากเต็มคำ นี่คือของโปรดที่ทานคู่ข้าวมันไก่แล้วอร่อย อร่อยจริง ข้าวมันไก่เขาวัดกันที่ซีอิ๊วดำซึ่งคนที่ชอบเนี่ยเขาก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปแบบนี้ ไม่ใส่อร่อยใส่ก็อร่อยก็ใครชอบก็ใส่ได้เลยแล้วแต่เราเติมน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเข้าไปอีกอันนี้จะเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้น แนะนำเลยครับ ต้องมา ต้องลอง
ก็เปิดทุกวันนะคะจันทร์ถึงวันอาทิตย์แล้วก็เริ่มขาย6 โมงหมดประมาณเที่ยงอะค่ะเบอร์โทรสั่งอาหารนะคะ099-050-1117ค่ะแอปมี Robinhood Grab แล้วก็ Lineman ค่ะ
ท่านที่ขับรถมาสามารถจอดที่ริมถนนหน้าร้านได้ตามวันคู่วันคี่ หรือจะนำรถไปจอดที่ตลาดท่าดินแดงซึ่งมีที่รับจอดรถรายชั่วโมงหรือตรงไปจนสุดทางนะครับซอยท่าดินแดง17จะมีลานรับจอดรถท่านที่เดินทางทางเรือสามารถขึ้นเรือข้ามฟากที่ราชวงศ์ข้ามมาฝั่งท่าดินแดงแล้วเดินมาที่ร้านได้สำหรับรถเมล์จะมีรถเมล์สาย20นะครับผ่านหน้าร้านอร่อยระดับประเทศรสชาติขนาดนี้จะขยายกี่สาขาก็ทำได้จะขยายไปถึงต่างประเทศผมเชื่อครับว่ารสชาตินี้ไปไกลทะลุโลกอย่างแน่นอนขอเชิญทุกท่านมาอิ่มอร่อยและมีความสุขที่ร้านป้าเล็กข้าวมันไก่ท่าดินแดงซอย9มาตามมาครับ